เบนซ์ มิคตั้งโต๊ะแถลงด่วนหลังอย.พบสารไซบูทรามีนในอาหารเสริม จากกรณีอย.ตรวจอาหารเสริมพบไซบูทรามีนสารอันตราย มีโทษร้ายแรงถึงชีวิตในผลิตภัณฑ์ที่มีดาราดังเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งปคบริษัท ยังได้ออกหมายเรียกเบนซ์ มิครับทราบข้อหาโฆษณาอาหารเสริมเกินจริงตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาเบนซ์พรชิตาพร้อมมิกบรมวุฒิและทนายเจมส์นิติธรแก้วโตได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงกับสื่อ โดยทนายเจมส์และมิกบรมวุฒิกล่าวว่าผลิตภัณฑ์ที่อย.ได้สุ่มตรวจนั้นเป็นสินค้าปลอม ซึ่งกล่องนั้นเป็นกล่องที่ผลิตตั้งแต่เดือนมกราคมที่เขาเอาเอากล่องไปให้โรงงานก๊อปหมื่นกว่ากล่องเหมือนกันหมดเป็นตัวเลขของล็อตแรกที่จะไม่เหลือเพราะตอนนั้นของไม่พอขายตัวแทนยังบอกว่าตัวแทนไม่มีของขายหลังจากที่พบบริษัทก็ได้เรียกคืนสินค้าจากตัวแทน และทำกล่องแบบใหม่ให้มีลายเซ็นของเบนซ์ทั้งนี้ปัจจุบันได้เรียกคืนโดยกล่องที่เป็น เอ็กซ์ เอส จะไม่มีแล้วจะเปลี่ยนเป็น เอส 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 ส่วนเรื่องการโอนเข้าบัญชีบริษัทไม่ใช่บริษัทจริงขณะนี้มีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง เพจมิจฉาชีพโอนไปไม่ได้ของสอง โอนไปแล้วได้ของปลอมสำหรับเพจปลอมต่างๆนั้นมีเป็นร้อยเพจขายของปลอมหนึ่งร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยซึ่งของจริงราคาหกร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากนี้ยังได้เปิดเผยว่านับแต่รู้ว่ามีของปลอมก็ได้เข้าแจ้งความแล้วแต่ไม่ได้ออกมาเปิดเผยเนื่องจากต้องการจับรายใหญ่ไม่ได้อยากจับรายเล็กๆนายบรมวุฒิกล่าวว่าหลังจากนายอัจฉริยะยื่นเสร็จเรื่องการโฆษณาเกินจริงยังไม่มีเอกสารมาทางเราแต่ไม่นานมานี้ก็ให้บริษัทไปชี้แจงเพราะเราเป็นแค่พรีเซนเตอร์และให้บริษัทไปจัดการข้อความต่างๆที่ตัวแทนโพสต์โฆษณา สำหรับเรื่องของหมายเรียกนายบรมวุฒิกล่าวว่ายังไม่เห็นหมายมีเพียงผู้สื่อข่าวโทรมาสอบถามไม่รู้ว่าเรียกในฐานะอะไร เราเคยพูดเวลาไลฟ์ ติ๊กต็อก ว่าถ้าอยากได้ของจริงให้ซื้อกับตัวแทนมีบัตรต้องดูเลขขึ้นข้อมูลของบริษัทคือใช่แต่อย่างไรก็ตามมีเป็นร้อยร้อยเพจที่นำไปขายต่อที่เขาเขียนว่าเป็นเพจหลักมิกบรมวุฒิยังได้กล่าวอีกว่าแรกเริ่มบริษัทมาติดต่อเบนซ์ก็เป็นคนเสนอเองว่าจะลดให้ได้สิบกิโลกรัมเราก็เน้นย้ำเสมอว่าเบนซ์เลือกอาหารแค่ไม่มีเวลาออกกำลังกายแต่เลือกอาหารแต่เบนซ์ทำได้ในสองเดือนถึงเซ็นสัญญาไม่ได้แปลว่าเขามาถึงแล้วเอาเงินให้แต่เราทดลองเห็นผลพอเบนซ์สำเร็จมิกถึงได้กินตามทั้งนี้ยังได้เปิดเผยว่าสินค้าดังกล่าวขายมาเจ็ดปีแล้วเบนซ์เป็นพรีเซนเตอร์คนที่สามด้านเบนซ์พรชิตากล่าวว่าเราแค่ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์หน้าที่เรากินดีแล้วบอกต่อเรื่องอื่นไม่รู้เลยเบนซ์อยู่ตรงนี้มานานก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้หลายสินค้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรต่อถ้าเป็นเบนซ์เองไม่สบายใจเพราะเป็นชีวิตคนอื่นถ้าเกิดเป็นแบบนี้กลายอเป็นว่าสิ่งที่เราขายออกไปเป็นของที่หลอกคนอื่นเราเป็นแม่คนก็ไม่สบายใจเกิดแม่เขากินแล้วเป็นอย่างไรผลกระทบมีแน่เพราะอย่างน้อยคนที่เชื่อใจเราก็มีผลส่วนรายละเอียดเบนซ์ไม่รู้เรื่องเราเสียใจขอบคุณอย.ขอบคุณพี่อัจฉริยะที่ทำให้เรารู้ว่ามีของปลอมจริงๆ